สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมารีวิวปอเปี๊ยะสดนะคะปอเปี๊ยะสด ร้านแม่ศรีเรือนนะคะ เมื่อเช้าลูกชายสั่งให้พี่อ้อย2กล่องเนาะ220 บาทนะคะ2กล่อง ก็ สั่งเป็นหน้าไข่นะคะเป็นมังสวิรัติเนาะเขา ก็ทำมาให้ เพราะว่าที่เนี่ยพี่อ้อยไปนั่งทานบ่อยนะคะแล้วก็จะสั่งปอเปี๊ยะแล้วก็ผัดไทยมังสวิรัติอย่างเงี้ยเนาะของเขาทำให้เราทานได้นะคะแล้วก็พี่อ้อยคิดว่าอร่อยเลยล่ะเนาะก็เดี๋ยวพี่อ้อยจะมาแกะให้ดูกล่องนึงนะคะดูว่าเป็นยังไงเนาะ แป๊บนึง หน้านี้ไม่ควรที่จะออกไป นั่งทานข้างนอกเนาะ <laughs> ก็เลยต้องสั่งนะคะ อยากทานอะไรก็ต้องสั่ง ให้ต้นหอมน้อยจัง พี่อ้อยจำได้ว่าคราวที่แล้วสั่งมา คราวที่แล้วเราจะได้ น่าจะได้3เส้นนะคะ ทำไมคราวนี้เหลือ2เส้นเนาะ ไม่เข้าใจ จำได้ว่าคราวที่แล้วได้3อันนี้พี่อ้อยเอามา เรียงเป็น3แถวนะคะ แต่ได้มาแค่2เส้นเองเนาะ เขาหั่นไม่เท่ากันด้วยนะคะมี ติ่งมา เป็นเปี๊ยะหน้าไข่นะคะ ก็ ปอเปี๊ยะสดพี่อ้อยเรียกเปี๊ยะเฉยๆ ของเขาทำอร่อยนะคะ แต่พี่อ้อยเคยทานที่อร่อยกว่านี้เนาะสมัยก่อนที่พี่อ้อยยังทานเนื้อสัตว์อยู่นะคะ เป็นปอเปี๊ยะคากิเนาะอันนั้นจะอยู่หลังโรงหนังแคปิตอลนะคะอยู่หลังเจริญ หลังโรงหนังแคปิตอลเจริญกรุงเนาะ เจ้านั้นก็อร่อย เขาก็มีชื่ออยู่เนาะ แต่พี่อ้อยไม่ได้ทานนานแล้วแหละ เราก็ต้องมาทานแบบนี้แทนเนาะ ให้ไข่มาเยอะเลย จริงๆตัวปอเปี๊ยะเนาะพี่อ้อยจะชอบทานเป็นพริกน้ำส้มนะคะเป็นพริกที่เขาเอาไปดองเนาะ จะเปรี้ยวๆนะคะเปรี้ยวๆเผ็ดๆจะอร่อยนะคะ เนี่ยนะคะประมาณนี้เลย ปอเปี๊ยะ มังสวิรัตินะคะ เขาให้ต้นหอมมาน้อย <laughs> เดี๋ยวพี่อ้อยจะทานต้องเอาของเราเองใส่เพิ่ม เสร็จแล้วค่ะ ปอเปี๊ยะแม่ศรีเรือนนะคะราคา110 บาทนะคะ สั่งมา2กล่องนะคะ220ของเขาอร่อยนะคะเวลาเราทานสำหรับน้องๆที่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะก็บอกเขาได้เลยเนาะเขาทำให้เราได้นะคะของแม่ศรีเรือนนะของที่อื่นพี่อ้อยไม่แน่ใจนะคะแต่ของแม่ศรีเรือนเนี่ยถ้าเขาไม่แน่ใจเขาก็จะไม่ทำขายเรานะคะ เขาจะมีเมนูระบุเอาไว้เลยว่าเป็นเปี๊ยะหน้าไข่ เปี๊ยะปูหรืออะไรประมาณนั้นเนาะเด็กของพี่อ้อยทานได้แบบนี้นะคะเป็นเปี๊ยะหน้าไข่ นะคะมังสวิรัติขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบพี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะแล้วก็ฝากช่องหลานชายนะคะช่องน้องซีพี่อ้อยลงคลิปหลานไว้ใต้ช่องของพี่อ้อยนะคะวางลิงก์ไว้เนาะก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้หลานด้วยนะคะหลานชายตัวน้อยๆอยากทำช่องนะคะเวลาพี่อ้อยทำคลิปเนี่ยเขาจะมา ยืนคอยดูเราอยู่ตลอดเวลานะคะพอได้ยินเสียงว่าเราฝากช่องให้เขานะเขาจะยิ้มก็จะมีความสุขมากๆนะคะแล้วเขาจะถามว่าอาม่าอาม่าอาม่าบอกช่องซีด้วยหรอบอกใช่อาม่าบอกช่องซีด้วย นะคะก็ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะเด็กตัวน้อยๆนะคะอยากทำช่องอยากมีคลิปเป็นของตัวเองนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ